สวัสดีครับ วันนี้ VDO school.com จะมาแนะนำว่ามีฟีเจอร์อะไรใหม่ในโปรแกรม Final Cut Pro X 10.2.3 ฟีเจอร์ที่ออกมาใหม่นี้เราจะสามารถใช้คีย์บอร์ด shortcut สำหรับการ add color แล้วก็การ add เสียงที่เป็นพวกเอฟเฟกนะฮะ เป็นพวก equalizer ซึ่งเราจะสามารถสร้าง default ได้แล้วก็เรียกออกมาใช้งานด้วยคีย์บอร์ด shortcut ได้เลย ฟีเจอร์แรกที่เราจะแนะนำวันนี้ก็คือฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับการ add color board ฟีเจอร์แรกก็คือการ add color correction ส่วนตัวฟีเจอร์ตัวที่ 2 ก็คือการ add channel EQ การ add color correction ให้กดปุ่ม Option แล้วก็ E ส่วนการ add channel EQ ให้กดปุ่ม Option Command แล้วก็ E ดูฟีเจอร์แรกกันก่อนนะฮะ ฟีเจอร์แรกก็คือ add color correction เมื่อเรากดปุ่ม Option แล้วก็ E เราก็จะได้ add color correction ขึ้นมาทันทีในช่อง Inspector เห็นไหมฮะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเปิด color board เราก็จะได้ color correction 1 ขึ้นมาทันที อันนี้เป็นคีย์ลัดในการทำงานอย่างรวดเร็ว ถ้าเรากด color board ด้วย Command 6 Command และเลข 6 นะฮะ มันก็จะโชว์แค่ color board ออกมา นี่คือความต่างนะฮะ เรามาลองดูก็ได้ว่ามันต่างยังไง เราคลิกไฟล์ที่เราต้องการปรับสี แล้วเรามากดเลือกโชว์ color board หรือกดด้วย Command เลข 6 มันก็จะขึ้นมาเป็น no correction มันจะไม่ add color correction ให้เรา เราจะต้องมาคลิก add color correction อีกที ในขณะที่เราใช้ปุ่ม keyboard shortcut Option E กด มันก็จะได้ color correction ขึ้นมาโดยทันที ไม่ต้องกดหลายขั้นตอนแล้วก็ไม่ต้อง add color correction ให้ยุ่งยาก เป็นการลดขั้นตอนในการใช้คำสั่งลงไป เมื่อเราต้องการปรับสีเราก็กด keyboard shortcut แค่ Option E เราก็จะได้ color correction ขึ้นมาให้ปรับทันทีทำงานไวขึ้นครับเวอร์ชันนี้ ต่อไปเรามาดูฟีเจอร์ตัวที่ 2 ก็คือ Add Channel EQ หรือเรากดปุ่ม Keyboard Shortcut Option Command E เปิดช่องของ Channel EQ ขึ้นมา เราก็จะเห็นเป็นช่อง Audio สำหรับปรับแต่งเสียง จะมีตัวปรับแต่งขึ้นมาให้เราเลือกใช้ทันที ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ไวขึ้น ลดขั้นตอนในการเรียกหาเมนูฮะเราสามารถเล่นเสียงไปพร้อมกับปรับแต่งเสียงได้ เราจะได้ยินเสียงในขณะปรับแต่ง หรือถ้าเราไม่ต้องการปรับเอง เราก็เรียกใช้ preset ที่เขาให้มาฮะ ชอบ preset ตัวไหนก็จับ preset ใส่เข้าไปได้เลย และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราเลือก preset อันใดอันหนึ่ง Effect preset นะฮะ ที่เราต้องการจะให้เป็น default เราแค่คลิกขวา make default ของ video effect ได้ทันทีเลย อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่มาใหม่นะฮะ เวอร์ชั่นที่แล้วจะไม่มี Effect default นะฮะ อันนี้เราสามารถทำ Effect default ได้ทั้งภาพและเสียงนะฮะ ลองคลิกที่ไฟล์แล้วลองมาดู Effect default ของเสียงดู เราก็ลากลงมาเราจะเห็นมี preset เสียงแบบต่างๆให้ ถ้าเราเลือกเสียงใดเสียงหนึ่งเสร็จแล้วเราคลิกขวาแล้วก็ make default ของเสียงตัวนี้เก็บไว้ เราก็จะเห็นว่าเสียงที่เราจัด default ไว้เมื่อกี้นี้ก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบน เมื่อกี้นี้เรา default ที่คำว่า car radio นะฮะ car radio ก็จะมาอยู่ข้างบน เมื่อเราคลิกที่คลิป แล้วเรามาดูที่ edit แล้วเราก็มาดูว่าตัวคีย์บอร์ด shortcut ของ add car radio ก็จะขึ้นมาให้ทันที เมื่อเรากดปุ่ม option command แล้วก็ตัว e เสียงเอฟเฟกของเสียงที่เป็น car radio ก็จะเข้าไปในคลิปทันที นี่คือการใช้งานอย่างรวดเร็วนะฮะ ส่วนเอฟเฟกของภาพก็เช่นเดียวกัน ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำ add color correction effect ตัวใด มันก็ยังไม่มีตัว effect default ขึ้นมานะฮะ ให้เราไปกำหนด effect default ก่อน กลับมาที่คลิปวิดีโอนะฮะ แล้วเราก็มาดูที่เอฟเฟกที่เราจะใส่ลงไปในคลิป มาดูที่ช่อง blur ตอนนี้เราก็มาเลือกที่ defocus 4D เราจะเอาตัวนี้แหละฮะ เป็น default เราก็มาคลิกขวา แล้วก็ make default video effect ตัวนี้ เราก็จะเห็นว่า defocus 4D ที่เรา make default เมื่อกี้ขึ้นมาเป็นเอฟเฟกตัวแรก นี้เราก็มาเช็คดูว่า make default ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเรียกใช้ไปที่ edit ฮะ แล้วเราก็มาดูว่าเราจะเห็นช่องว่าเป็น add defocus 4D เป็น default เมื่อเรากดปุ่ม option E ตัว add default ตัวนี้นะฮะ เมื่อเรากดปุ่ม option E ตัว effect default ตัวนี้นะฮะ ที่เราทำ effect ไว้ก็จะเข้าไปอยู่ในคลิปของเราทันทีเราต้องการที่จะใช้ default ตัวไหน เราก็กดปุ่มเพื่อที่จะสร้าง keyboard shortcut ของ default ได้เลย เป็นการทำงานได้อย่างรวดเร็วและว่องไวขึ้น อันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ของตัว Final Cut Pro X เวอร์ชัน 10.2.3 ครับ ในเวอร์ชันนี้ก็มีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่อีกหลายอย่าง ซึ่งเราก็จะแนะนำให้ทราบในครั้งต่อไป ถ้าต้องการติดตามก็กด Subscribe ได้เลยครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ได้ตามอัธยาศัยจากเราชาว VDOschool.com ขอบคุณครับ